มีลูกแต่ก็บอกใครไม่ได้ แตน ราตรี ครองรักนานกว่า 30 ปีแม้ต้องหลบซ่อน เป็นคู่รักในวงการที่สร้างทั้งรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับแฟนๆผ่านหน้าจอมามากมาย สำหรับแตน ราตรีและสามี เพชร-พุฒิพงศ์ พรหมสาขา ณ สกลนคร ซึ่งทั้งคู่ครองรักกันมากว่า 30 ปี แต่ในชีวิตจริงของชีวิตคู่ของแตนกับเพชรนั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบและมีรอยยิ้มเลย โดยทั้งสองได้มาเป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ พร้อมเปิดทุกปมในใจแบบหมดเปลือก เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยมานั่งเล่าที่นี่ ถึงเรื่องราวทุกช่วงเวลาของชีวิตคู่ที่เกิดขึ้นมากมาย ทั้งความรักที่ต้องหลบซ่อนจนท้องแต่บอกใครไม่ได้ เผยเคยเสียจากการเล่นจนหมดตัว บ้านหนึ่งหลัง รถ2คัน ที่ดินต่างจังหวัดภายในปีเดียว จนคิดถึงขั้นอยากจากไป งานนี้แตน ราตรียังเผยอีกว่าเคยตามจับสามีถึงบ้านชู้ จนเกือบเลิกกันแต่สุดท้ายให้อภัยกับเข้าใจ เราถึงจะอยู่ด้วยกันต่อไปได้ ตอนนั้นเสียจนหมดเนื้อหมดตัว บ้านหนึ่งหลัง รถหนึ่งคัน ที่ดินต่างจังหวัดภายในปีเดียว ตอนนั้นเราคิดว่าอยากจากไปเลยนะ เพราะเราก็ไม่ได้บอกพี่เพชรด้วยว่าเราเสียไปเท่าไหร่ เขาก็ไม่รู้ มีอีกวิธีหนึ่งอย่างที่ผู้ใหญ่เขาว่า คือเขียนชื่อตัวเองใส่เสื้อผ้าที่ตัวเองใส่ ไปอธิษฐานกับแม่น้ำคงคา ว่าคนนี้ได้จากโลกนี้ไปแล้ว เอาชีวิตคนใหม่กลับมาหาหนู แล้วเราก็ทำตามที่ผู้ใหญ่บอก เขียนชื่อแล้วก็ตัดเอาเสื้อที่เราใส่ แล้วก็หันหลังทิ้งลงแม่น้ำไป ถามว่าอีกจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่มากอีกเรื่องคือท้อง แต่ราตรีได้ตอบว่าหลายๆอย่างเครียดไปหมดเลย เราเลยตัดสินใจว่าเอาออก เรื่องนี้เราก็ไม่บอกพี่เพชรอีก ตัดสินใจขับรถไปหาหมอ ระหว่างขับรถไปเราก็ร้องไห้ตลอดเลยนะ เรื่องนี้เขาไม่ได้มาเล่าให้ฟังทันที แต่มาเล่าให้เราฟังหลังจากที่คลอดบุตรออกมาแล้ว เรื่องนี้ในวงการไม่มีใครรู้เลย แล้วชีวิตคู่เป็นยังไงบ้าง แต่ราตรีได้บอกว่าก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ ซึ่งมีอยู่วันหนึ่ง เราก็รู้จักบ้านเลขที่ผู้หญิงคนนั้นแล้วแหละ เราก็เปิดประตูเข้าไปตะโกนว่า สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ พอพี่เพชรกับผู้หญิงคนนั้นเขาเห็นเราเท่านั้นแหละ ขาอ่อนทั้งคู่เลย เราก็ทักทายสวัสดีเขาแล้วบอกว่า ไม่มีอะไร สามีพี่หายไป3วันเอง ไม่รู้หายไปไหน มาอยู่ที่นี่เอง เห็นว่าอยู่ที่นี่พี่ก็สบายใจ พี่ก็นึกว่าไปแล้ว แต่ราตรีได้บอกว่า แต่เราทั้งคู่ก็เคยหยุดความสัมพันธ์กันไปปีหนึ่งนะคะ แล้วคือเคยไปเที่ยวร้านเดียวกัน แล้วเจอเขา แล้วพี่เพชรเขาก็เดินเข้ามาทักเราว่ามีบุตรแล้วนะ แต่ในระหว่างที่เราหยุดความสัมพันธ์กันไป แตนก็ยังทำข้าวขนมไปให้เขานะคะ แขวนไว้ที่หน้าห้องตลอด เพชร พุฒิพงศ์ได้บอกว่า คือถ้าเขาไม่ให้อภัยนะครับ ผมอาจจะจบไปตั้งแต่เรื่องแรกๆแล้ว และถึงแม้เขาจะทำอะไรผิดผมก็ให้อภัย โดยแต่ราตรีได้เล่าว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วยังไง ก็มีอยู่สองอย่างคือเลิกกับอยู่ ถ้าให้อภัยก็ยังอยู่ด้วยกันได้ และอีกอย่างหนึ่งเราบอกเขาเสมอว่าทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องรู้ตัวคุณเอง อย่าให้คนอื่นเขาเตือนมาก รู้ว่าวันนี้คุณมีภรรยามีบุตร คุณควรอยู่แค่ไหน มันต้องมีเว้นวรรคให้ถูกต้อง